อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่โค้ดเชิญเพื่อนนะครับ ใส่โค้ดเชิญเพื่อนด้วยด้วยตัวเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในหน้าคูปองก่อนนะ อ่าหลังจากที่ไลน์เกมเศรษฐีได้มีการอัปเดต อัปเดต อัปเดตแผนที่ใหม่เข้ามานะครับไลน์เกมเศรษฐีก็มีกิจกรรม กิจกรรมหลักๆอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือกิจกรรมภารกิจล็อกอิน ยี่สิบแปด วัน แล้วก็กิจกรรมภารกิจสะสมผลไม้ ซึ่งในกิจกรรมสะสมผลไม้เนี่ยจะจะให้อ่าให้ ให้เราเนี่ยนะ คือเชิญเพื่อนนะเชิญเพื่อนยังไง เชิญเพื่อนโดยการนะให้ให้เพื่อนเนี่ยกรอกโค้ดให้กับเราอ่าพอเพื่อนกรอกโค้ดให้กับเราแล้วเราก็จะเราก็จะได้รางวัลนะครับ ได้รางวัลอะไรบ้าง ก็ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนกรอกโค้ดให้เรา ยี่สิบ ครั้ง เราก็จะได้ สามร้อย เพชร ห้าสิบ ครั้งเราก็จะได้ เจ็ดร้อย เพชร หนึ่งร้อย ครั้งเราก็จะได้อีก หนึ่งพัน เพชร ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนก็ คงจะไม่มีมีเพื่อนเยอะนะ ไม่เหมือนกับยูทูบเบอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำคลิปทำช่องเนี่ยเขาอาจจะมีเพื่อนเยอะ เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็อาจจะใส่โค้ดให้กับเขา แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ ไม่มีเพื่อนเยอะขนาดนั้น ไม่มีคนที่จะใส่โค้ดให้ เพราะว่า คือการใส่โค้ดเนี่ยเราใส่ให้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะเนี่ยถ้าเราคลิกตรงเนี้ย เราก็สามารถใส่ให้ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ อืม แต่ทีเนี้ยผมมามีวิธี มีวิธี ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะหรือว่าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ส่วนวิธีการทำจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วิธีแรกนะ ให้เราเอ่อให้เราจด จดรหัสโค้ดเชิญเพื่อนของเราก่อนนะ อ่า เมื่อเรากดเชิญเสร็จเรียบร้อยนะ ให้เราเข้าไปที่หน้าหน้าตั้งค่าครับ หน้าตั้งค่าแล้วเราก็ กดมาที่ออกจากระบบ อ่า เราก็กดออกจากระบบครับ ทีนี้ เกมมันก็จะดึงเราออกมาจากระบบ แต่ทีนี้ทำยังไงต่อ เมื่อออกจากระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่เล่นครับ แล้วเราก็ล็อกอินด้วย เดี๋ยวดูอันที่สามเนี่ยอ่านว่าไงวะ อ่านด้วย quest อ่ะอ่านอะไรยังไม่รู้แหละ กดไปอันที่สามตรงนี้แหละ อ่า แล้วก็กดล็อกอินไปครับ กดล็อกอินไป กดยอมรับทั้งหมด ยอมรับครับ อันนี้เราก็ใส่ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะ อ่า ใส่มั่วๆไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาอะไร โอเค ตกลง หลังจากนั้นเราก็กด กดข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามไปเลย เอ่อ กดข้ามไปเลยนะ กดหยุด โอเค โอเคครับ ต่อไป กด next กด next ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ คูปองนะครับ โดยกดไปที่หน้าตั้งค่านะ เรากดตรงนี้นะ เรากดที่ ที่มุมบนทางด้านทางด้านขวามือนะ ที่เป็นที่เป็น ที่เป็นตัวที่ว่าเข้าไปในหน้าตั้งค่านะแล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปที่หน้าตั้งค่าครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่คูปอง กดที่คูปอง โอเคครับ เมื่อเรากดไปที่คูปองเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมา แล้วก็ ให้เรา คลิกเพื่อกรอกโค้ดเชิญเพื่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่โค้ดของ ไอ ดี หลักของเราไปนะครับ โค้ดอะไรนะครับ อันนี้คันนี้เป็น ไอ ดี ของผมนะ หก แปด แปด สอง เก้า D โอเค เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อ่า กรอกโค้ดเชิญเพื่อน ไหนอะ โอเคครับ กรอกโค้ดเชิญเพื่อนเสร็จแล้ว อ่า เมื่อเราเสร็จแล้วนะ เราก็ออกจากหน้านี้ไปได้เลย ออกจากหน้านี้ไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็ ลบ ลบแอปทิ้ง แล้วเราก็ โหลดใหม่ อ่า แล้วเราก็โหลดใหม่นะครับ พอเราโหลดใหม่แล้ว เราก็ใช้วิธีการเดิมได้เลยนะครับ เราสามารถทำแบบนี้แหละ ซ้ำๆได้วันละสิบครั้ง เออ เพราะว่าทางทางเกมเนี่ยเขาจำกัดให้เราทำได้แค่วันละสิบครั้ง อ่า ในเพจก่อนๆนะ เขาไม่จำกัดนะ เราสามารถโหลดแล้วก็ทำใหม่ได้หลายครั้งมากเลยนะครับ แล้วก็โหลดแล้วก็เราก็ติดตั้งใหม่แล้วเราก็ล็อกอินใหม่ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ได้เลยตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ